สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมไกด์นูบดูอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาทำตามสัญญาเรื่องการอัปเดตข่าวของเกม Life is Strange ที่จะมีขึ้นมาในปีนี้นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยข่าวเนี่ยมันมีเมื่อวันนี้แหละตอนเที่ยงคืนนะวันที่ 19 ซึ่งตอนนั้นมันเป็น 18 แต่มันกลายเป็นเที่ยงคืนของบ้านเราเนาะซึ่งไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูคลิปทั้ง 2 คลิปนะครับ แค่ไปอ่านข่าวมาก่อนว่าเดี๋ยวจะมีภาคใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า True Color ยังไม่ได้รู้พลังหรือตัวตนนะครับ ของตัวเอกของเรา แต่ที่มาดูที่แน่ๆเนี่ยสนใจเรื่องนี้ครับ เรื่อง Life is Strange Remaster Collection นะครับ ซึ่งติดใจคิดว่าน่าจะได้มาแน่นอน ซึ่งอันเนี้ยพอลง Play 5 ด้วย ซึ่งกูไม่มี แต่ไม่เป็นไร กูว่าภาพต้องสวยแน่นอน ซึ่งผมจะมาดูทีละคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มจากคลิปข้างบนก่อนเลย
They're definitely hiding something.
Alex, be careful.
หืมอะไรวะเกิดขึ้นเร็วมาก
When I moved to Haven Springs, I hadn't seen my brother Gabe in years.
Alex! It's just so good to see you again. Welcome to Haven.
This place is pretty sweet.
I'm glad you two met. Is this dude my best friend?
And this dude hands me the best beers.
Alex, right? I'm Steph. I didn't realize.
That we all knew you were coming.
For the first time in years.
Well, what do you think?
I love it. I really let myself believe.
Welcome home.
I don't know what to believe now, except Gabe is dead.
This one's for you, Gabe.
Hearing everyone talk about my brother, about the life he had here with all of you, I lost the chance to have that.
What happened to Gabe was a senseless, tragic accident.
It wasn't an accident.
Son, now is not the time.
Alex? Are you okay? No. They're definitely hiding something. What happened here?
Haven's a community. We help each other.
Alex, be careful.
There's something you should know about me. I know what other people are feeling. I can see these auras around them. If they're angry or sad or afraid, I feel it too. When I focus, I can even understand why they're feeling it. And if somebody's feeling something big, it infects me and I lose control.
I've never told anyone. But now I can find out what's really going on.
You'll need help.
I've got your back.
โอเค ขอสรุปก่อนแล้วกันเนาะ คือตัวเรานะครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ ที่ได้กลับมา
In Springs, I hadn't seen
ใน หมู่บ้านเก่า น่าเป็นหมู่บ้านเก่าที่เราเคยอยู่มั้ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของพี่น้องเรานะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าเนี่ย พี่น้องของเราเนี่ยได้เสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็เราเนี่ยก็มาตามหาความจริงว่าพี่ของเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นถึงได้เสียชีวิตไปเนาะ ซึ่งในส่วนของตัวเอกจะกูจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่าน่าสนใจมากเพราะพลังของเธอเนี่ยคือการเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นนะ ว้าว คือไอ้พลังภาค2เนี่ยผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่พลังภาคแรกคือการย้อนเวลาใช่ไหม อันนี้ก็ดูแปลกๆดีเหมือนกัน เพราะนอกจากการเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นแล้วใช่ไหมครับ เขาเนี่ยยังสามารถที่จะ ใช้พลังแล้วถ้าคนนั้นรู้สึกแบบ แข็งแกร่งอ่ะ <laughs> คือรู้สึกแบบแน่นหนานะครับ และสามารถทำลายสิ่งรอบข้างหรือควบคุมอะไรได้หรือเปล่า ไม่รู้จริงๆนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าไอ้รูปที่เราเห็นนะครับในภาพโปรโมทก็เป็นรูปของผู้หญิงคนนี้เองนะครับ ซึ่งในภาพนี้ก็ได้รู้นะครับว่ามีทั้งพลัง อันนี้เป็นความกลัว อันนี้เป็นความโกรธนะครับ ความเศร้า สายเขียวนะครับ รวมๆกัน ซึ่งน่าสนใจมากๆ ภาคนี้อาจจะเป็นภาคที่ผมมาเล่นนะ แม้ว่าตอนนี้คิดว่าจะเล่น ภาค2ละ แต่แม่งแพงชิบหายเลย <laughs> คือแพงแบบแพงเวอร์นะครับ ก็เลย ไว้รออีกแป๊บหนึ่ง ซึ่งกูเชื่อภาค3แม่งต้องแพงกว่า แต่อีเดียวมันต้องลด ภาค2มันต้องลด แป๊บรอแป๊บ มาดูภาค Life is Strange Remaster อันนี้น่าสนใจมากๆ ไป The Square Enix ครับ แน่นอนครับ ว้าว เพสก็อต ไอ้ลุงนี่กูจำชื่อไม่ได้ เรเชล โอเค โอ้ฉากนี้จำได้ครับ อ่าฮะ เว้ยคนนี้ใครอ่ะ
Holding on to hurricanes.
ผมสงสัยอยู่ว่าไอคนนี้ใคร เพราะว่าอาจจะเป็นคนในภาค ใครวะ คนในภาคของ Before the Storm อ่ะ เพราะว่าผมเล่น Before the Storm ไม่จบ น่าจะใช่ ผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแล้ว ซึ่ง โอ้ นี่ครับ มีการบอกวันออกแล้วก็คือ September นี่คือเดือน 9 นะครับ วันที่ 10 ปีนี้ และ Life is Strange Remaster Collection จะออกมาเป็นส่วนหนึ่งของ True Color Ultimate Edition หรือซื้อแยกก็ได้นะ ในปีต่อไป ว้าว ว้าว และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Life is Strange ที่มาอัปเดตกันในวันนี้เนาะก็มารอดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะมีตังค์พอที่จะเล่นภาค 2 ไหมหรือมีตังค์พอที่จะเล่นซื้อภาค 3 มาเล่นหรือ ซื้อแค่ Remaster Edition มาเล่นนะครับ ซึ่งในความเป็นยูริเลียนของเราอยู่แล้วนะครับ เราได้เห็นนะครับว่า
Anyone.
คนที่มีโอกาสเป็นแฟนเรานะครับ ซึ่งปกติทุกภาคเนี่ยมันจะมี 2 คนอยู่แล้วเนาะแบบ Walking Dead นั่นแหละ
I can find what's really going on.
ซึ่ง 2 คนนั้น
You'll need help.
น่าเป็นคนนี้แล้วก็คนนี้นะครับใช่ก็รู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยเลือกใครนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับผม